ครับ
แล้วถ้าปลาเป็นโรคจุดขาว
อือฮึ
นะครับพี่เอกมีวิธีแก้ไหมครับ มันเป็นเพราะอะไรก่อนทำไมปลามันถึงเป็นโรคจุดขาว
มันเกิดจากเชื้อ มันเกิดจากเชื้อเป็นโปรโตซัวชนิดหนึ่งครับผมก็คือ
ครับ
มันจะเกิดขึ้นเองในตู้ไม่ได้ถ้าเราไม่ได้รับเอาเชื้อตัวนี้เข้ามาในตู้ครับผม
อย่างเช่นเราเอาปลามาลงใหม่
ใช่ก็คือที่เขาจะเข้ามาสู่ตู้เราได้ก็คือการเอาปลาใหม่มาลงโดยที่ไม่ได้กักโรค
อ๋อ อืมแปล
กับหรืออาจจะติดมากับน้ำที่แพ็คปะการังหรือกุ้งอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ
ครับผม เข้ามาพอเราเทลงไปก็เชื้อก็ลงไปด้วยครับผม
อ๋อแปลว่าแนวอันป้องกันแรกๆเลยเนี่ยก็คือถ้าเราไปซื้อปลาใหม่มานะครับเราควรกักไว้ก่อนแยกกักไว้ก่อน
ครับ ใช่ แยกกักไว้ก่อนครับผมอือฮึ
นะครับ กักในตู้แยกกักเนี่ยนานไหมครับผมถ้าสมมติเป็นปลาเขาเรียกว่าปลาจับอะไรเงี้ยฮะ
อะฮะก็จากข้อมูลล่าสุดก็คืออย่างต่ำคือ1เดือนครึ่งครับผมอะฮะ
หนึ่งเดือน อ๋อเพื่อดูอาการอะไรเงี้ย
เพื่อดูอาการครับผม
อ๋อประมาณหนึ่งเดือนถึงหนึ่งเดือนครึ่งจะดีกว่านะครับ
ประมาณ 1เดือนครึ่งครับผม จะดีกว่าเพราะว่ามีหลายเคสแล้วที่กัก1เดือนแล้วก็ยังเจอโรคอยู่
โอ้
ครับผม
ครับ
ครับ
คือบางทีมันมีแบบนี้ก็คือไอ้ตู้กักของเราเนี่ยเนื่องจากแน่นอนเราไม่ใช่ที่ใหญ่นะครับตู้กักเราก็เอาตู้มาเอาน้ำมา
ครับ ครับผม
แล้วก็ใส่ออกอย่างเงี้ย
อะฮะๆ
ถือว่ามัน ไม่จะไม่เหมือนตู้ในระบบที่เป็นระบบดีของเราไง
อา ครับผม
โอกาสที่ปลามันจะตายมันก็มี
ขึ้นอยู่กับคุณภาพน้ำเราต้องคอยดูแลรักษาคุณภาพน้ำใช่ถ้าคุณภาพน้ำแย่ลงเราต้องทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำครับผม
<laughs> น้ำไปต้องเปลี่ยนบ่อยมาก อ๋อครับเพราะแน่นอนครับอย่างในตู้หลักเนี่ยเรามีกรองอยู่แล้วเรามี
อือฮึ
chiller มี skimmer สมมุตินะครับมันก็ปกติแต่ถ้าอย่างตู้กักเนี่ยมันจะเป็นแค่ตู้ธรรมดาไง
ครับ อะฮะ
นะครับก็แต่เราต้องเปลี่ยนน้ำบ่อย
ครับ ก็ใช้วิธีการเปลี่ยนน้ำช่วยครับผม
ๆก็เอาน้ำจากตู้หลักนี่แหละมาใส่
ก็ได้หรือจะเตรียมน้ำใหม่เลยก็ได้ครับผม
เป็นน้ำใหม่เลย
ครับผมอือฮึ
อ๋อก็ประมาณ 1เดือนทีนี้สมมุติเราไม่รู้แล้วเราเอาปลามาแล้วใส่เลยในตู้หลักแล้วปรากฏว่าปลาเป็นจุดขาว
ครับ อือฮึ เป็นจุดขาว
ใช่ครับพี่เอกจะแก้ยังไงดี
จริงๆโรคก็มีหลายชนิดนะครับจุดขาวถือว่ายังไม่รุนแรงนะครับ
อืม โอ้ยังใช่ไหมครับ
ยังครับเพราะว่า ส่วนใหญ่ปลาจะเป็นๆหายๆคือจุดขึ้นตามตัวก็ยังเรายังพอนับจำนวนจุดได้ก็จะเป็นไม่เยอะส่วนใหญ่จะเป็นพวกใน
ครับ อืมอืม
Blue Tank อะไรพวกเนี้ย
ครับ
จะเห็นจุด
ครับ
แต่ถ้าเป็นอีกโรคหนึ่งที่ใกล้เคียงกันก็คือออดิเนียมตัวนี้ก็คือจะรุนแรงมากก็คือติดก็คือติดทั้งตู้แล้วก็ตายภายใน24ชั่วโมงครับผม
ออดิเดียมลักษณะเป็นแบบไหนครับ
ออดิเนียมลักษณะคล้ายๆจุดขาวเพียงว่าจุดที่เขาเกิดขึ้นบนตัวปลาจะเป็นจุดละเอียดเล็กๆครับผมจะเหมือนกับว่าเหมือนตัวปลาเขาแบบปะแป้งทั้งตัวครับผมจำนวนจุดก็จะนับไม่ได้เพราะว่ามันเยอะมากๆครับอันนี้ก็คือจะเป็นออดิเนียม
ครับ อืม คือเรามองไกลๆเหมือนเป็นคราบผมใช้คำนี้แล้วกันนะถ้ามองไกลๆอ่ะเหมือนเป็นคราบทั้งตัวเลยเหมือนปลามีคราบ
ใช่ ใช่จะเห็นเป็นจุด
เป็นจุด
ขึ้นทั้งตัวจุดละเอียดขึ้นทั้งตัว
ทั้งจุดทั้งตัวละเอียดอ๋อคือถ้าเป็นจุดทั้งตัวเนี่ยจะเป็นออดิเนียนนะครับแต่ถ้าเป็นจุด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 
ครับผม ครับผม จุดเป็นจุดใหญ่ๆ
ใหญ่ๆ
กระจายกระจายก็ส่วนใหญ่จะเป็นจุดขาวครับแต่ถ้าเริ่มมีปลาตายในตู้ปุ๊บส่วนใหญ่จะสันนิษฐานว่าเป็นออดิเนียมครับผม
อันนี้ก็เป็นจุดขาวนะครับ อ๋อออดิเนียมนี่คือร้ายแรง
ครับ ร้ายแรงมากครับผม
ร้ายแรงทีนี้
อือฮึ
ถ้าเป็นจุดขาวก่อนนะครับเป็นจุดขาวปลายังไม่ตายแต่เราเห็นตัวปลาเป็นจุดขาวแล้ว
อ่าฮะ อ่าฮะ
อันนี้เราพอมีวิธีแก้ไหมครับในเบื้องต้น
วิธีแก้ก็มีสองทางครับก็คือต้องดูว่าตู้เรามีปะการังไหมถ้าเป็นปลาล้วนสามารถใส่
ครับ
copper รักษาในตู้ได้เลยแต่ถ้ามีปะการังปุ๊บก็จะต้อง เปลี่ยนตัวยาครับก็สมัยนี้ก็จะมียาที่เขาทำขึ้นมาที่สามารถใส่ในตู้ปะการังได้
อ๋อครับเป็นยาแก้จุดขาวที่สามารถ
ครับผมแต่ก็ ใช่
ใส่ในตู้ที่มีปะการังได้นะครับ
ใช่ครับผมแต่ส่วนใหญ่จะเห็นผลเฉพาะจุดขาวนะครับถ้าออดิเนียมก็ช่วยไม่ได้เหมือนกัน
ครับ อืม
สำหรับยาตัวนี้
เอาแล้ว แล้วถ้าสมมุติเป็นไม่มีปะการังนะครับเป็นปลาล้วนๆแล้วเป็นจุดขาวเนี่ยเราใส่
ครับ อ่า
copper ได้เลย
สามารถใส่ copper รักษาได้เลย
copper ไม่มีผลกับตัวหินตายที่อยู่ในตู้ไหมไอหินเป็นที่อยู่ในตู้ไหมครับ
หินเป็นก็จริงๆก็ไม่มีผลนะครับเพราะว่าตัวยาเขาค่อนข้างสลายเร็วเหมือนกันครับผม
อืมครับก็ยังดีกว่าเราเห็นน้องปลาเราตายอะครับ
อ่าฮะ ใช่
<laughs> ใช่ไหมฮะถือว่ามันก็เป็นทางออกสุดท้ายอะนะครับ
ใช่ครับผม เมื่อก่อนจะมีความรู้ผิดๆที่ว่าใส่
ครับ
copper มาในตู้แล้ว copper จะฝังอยู่ในตามซิลิโคนหรือในหินเป็นอันนี้คือไม่จริงครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วในการรักษาปลายังต้องคอย
ใช่ใช่
maintenance dose ให้มันคงที่ครับผมต้องยังต้องใส่ยาทุกวัน
ครับ ครับ
เพราะว่าในแต่ละวันแล้ว copper มัน สลายไปทุกวันครับผม เพราะฉะนั้นรักษาเสร็จแค่ใส่คาร์บอนลงไปหรือโอโซนก็สามารถกำจัด
อืม ครับ
copper ได้หมดแล้วครับผมอือฮึ
อ๋อครับแต่ถ้าในตู้ทั่วไปนะครับสมมุติ
ครับ อ่าฮะ
เป็นจุดขาวแล้วเราใส่ copper เนี่ยนะครับ copper ก็ไม่ได้ตกค้างนานใช่ไหมครับเวลาเราเปลี่ยนน้ำหรืออะไรอย่างนี้มันก็ไปได้
ใช่ไม่ได้ตกค้าง มันก็เจือจางไปเรื่อยๆครับผม
อ๋อมันจะเจือจางไป
ใช่ยิ่งถ้ามีใส่คาร์บอนลงไปก็จะดูดจับ
นะครับ อืม
copper ออกไปหมดครับผม
อ๋อคือถ้าเรามีคาร์บอนนะครับหรือมีโอโซนก็ถ้ามีก็จะช่วยให้
อืม ใช่ก็ช่วยสลาย copper ใช่ครับผม
copper เนี่ยไปได้เร็วขึ้น แปลว่า copper ไม่มีผลเสียเท่าไหร่กับระบบอื่นที่ไม่ใช่ปลา มีไหมครับ
อ๋อเขาจะมีผลต่อสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง ครับพวกปะการังกุ้ง
copper จะ ครับ
หอยปูพวกเนี้ยครับผม
อันนี้จะมีผลก็คือถ้ามีสิ่งพวกนี้อยู่เนี่ยเราใส่
จะมีผล
copper ไม่ได้เลย
ใช่เพราะว่ามันมีพิษจะทำให้พวกนี้ตายได้ครับผมอืม
อืมแต่อย่างแบคทีเรียที่เราเลี้ยงนะครับไม่มีผลอ๋ออันนี้ก็
ไม่มีผลเท่าไหร่ครับผมอ่าฮะ
นะครับก็ได้ความรู้เหมือนกันนะผมก็เพิ่งรู้เหมือนกัน <laughs> เพราะผมก็ซื้อ
<laughs>
copper ผมก็ไม่กล้าใส่
อ๋อครับผมอือฮึ
เพราะผมก็แบบ กลัวกลัวสิ่งที่อย่างที่พี่เอกบอกว่ามันตกค้างแล้วกลัวมันแบบ มันจะเป็นผลเสียระยะยาวอะไรเงี้ยครับผม
อ๋อ ครับผมอ่าฮะ
นี่ก็ได้ความรู้เรื่องของโรคการแก้ไขโรคปลาไปด้วย
ครับครับผม
ได้ครับผมโอเคครับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับผมยังไงก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์และกดแชร์คลิปของเราด้วยนะครับโอเควันนี้ผมไปก่อนนะครับ
อ่าฮะ ครับ ครับ คร
ครับผมครับสวัสัดีครับ
บสวัสดีครับ